สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการปิดโปรไฟล์ Facebook ป้องกันคนอื่นมาส่องเฟซเรานะครับ วิธีการทำนะครับ ขั้นแรกกดไปตรงที่ขีด3ขีดมุมขวาบนนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับ กดที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงรูปฟันเฟืองนี่นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดตรงคำว่าทางลัดไปการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงรูปกุญแจล็อกนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดอันแรกนะครับ เริ่มตรวจสอบความเป็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดที่อันแรกอีกรอบนะครับ คนที่สามารถเห็นสิ่งที่คุณแชร์ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สีส้มนะครับ แล้วเราก็กดดำเนินการต่อนะครับ มาในหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นพวกวันเกิดเมืองเกิดอะไรที่เราตั้งไว้นะครับ เราต้องการที่จะให้คนอื่นเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เห็นนะครับ อย่างเช่นวันเกิดนี่นะครับ ให้เราเป็นเฉพาะฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ไอ้พวกเมืองเกิดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถตั้งเป็นเฉพาะฉันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใครบ้างที่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนบนโปรไฟล์ของคุณนะครับ ถ้าเราตั้งเป็นเฉพาะฉันนะครับ คนอื่นนะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นรายชื่อเพื่อนของเราตรงหน้าโปรไฟล์ได้นะครับ แล้วก็ใครสามารถเห็นผู้คนเพจที่คุณติดตามนี่นะครับ เราก็สามารถเลือกเฉพาะฉันได้นะครับ นี่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กลุ่มเป้าหมายเริ่มต้นนะครับ เวลาที่เราจะโพสต์ต่อไปนะครับ เราจะตั้งเป็นอะไรนะครับ เป็นสาธารณะหรือเป็นอะไรเราก็เลือกได้นะครับ อันนี้นะครับผมจะเอาเฉพาะเพื่อนนะครับ ตรงหน้านี้นะครับ เวลาที่เราโพสต์ต่อไปนะครับ แล้วก็สตอรี่นะครับ เราจะเป็นสาธารณะหรือใครจะเลือกอะไรก็ได้นะครับ ส่วนตรงคำว่าจำกัดโพสต์ในอดีตนะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากดจำกัดนะครับ คนที่ไม่ใช่เพื่อนเรานะครับ ก็จะไม่สามารถเห็นโพสต์ที่เราเคยโพสต์ไว้นะครับ นี่ครับ เรามากดจำกัดได้เลยนะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถมาส่องได้นะครับ นี่ครับ กดจำกัดนะครับ ขึ้นแบบนี้ก็ให้เรากดจำกัดอีกรอบนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันขึ้นจำกัดสีเทาอ่อนแบบนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ให้เรากดคำว่าถัดไปเลยนะครับ อันนี้นะครับก็กดถัดไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าตรวจสอบหัวข้ออื่นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างที่เวลาที่คนอื่นส่องนะครับ เรามากดตรงที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ กดตรงที่จุด3จุดมุมขวานี่นะครับ ดูในมุมมองของตรงนี้นะครับ ให้เรากดตรงรูปตานี่นะครับ นี่ครับ เวลาที่คนอื่นมาส่องเฟซเรานะครับ ก็จะขึ้นว่าไม่มีโพสต์ที่แสดงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ วิธีการปิดโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ ป้องกันคนอื่นมาส่องเฟซนะครับ ก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ